ของดีพหลโยธิน สิบเอ็ด ที่หลายๆคนยังไม่รู้
ชวนมาชิมกับ
เชลชวนชิมสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ร้าน Rocca BKK บรรยากาศในร้านนี่น่าชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันมากๆครับไม่รอช้าบุกเข้าครัวกันเลย ที่เห็นเชฟกำลังใส่ลงไปในกระทะนั่นก็คือกุ้งทะเลหมึกและหอยตลับสีสันจัดจ้านน่าทาน ตามด้วยเส้นพาสต้าที่ทางร้านทำเอง ที่เห็นกลมๆอยู่นั่นก็คือไส้กรอกอิตาเลียนหมูผัดแบบไฟแรงลุกซู่ตามด้วยเห็ดพอร์โตเบโรเส้นพาสต้าที่ทำเองและตามด้วยซอสทัฟเฟิลแป๊บเดียวก็พร้อมเสิร์ฟและอีกหนึ่งเมนูอย่าง pork chop เชลชวนชิมขอแนะนำ
และ เฟตตุชินีซีฟู้ด
อาราเบียต้าที่มีรสเข้มข้นและรสจัดจากพริกสดทำให้รสชาติถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งเมนูปัปปาเดเล่ไส้กรอกอิตาเลียนหมูทัฟเฟิลซอสทัฟเฟิลเข้มข้นหอมถูกใจไส้กรอกอิตาเลียนที่มีความนัวเข้มข้นไม่เหมือนกับไส้กรอกไทยเส้นพาสต้า texture ดีอร่อยมากและก็จานหลักที่ต้องสั่งอย่าง pork chop ผ่านกรรมวิธีต่างๆ และการชูวีทำให้ได้เนื้อที่กรอบนอกนุ่มในแต่ละเมนูนี้บอกเลยว่าเหมาะที่จะชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันสุดๆปีใหม่นี้อย่าลืมชวนเพื่อนๆไปปาร์ตี้กันที่ Rocca BKK กันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยจากเชลชวนชิมกดติดตามได้เลยครับ